สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูหนึ่งนะคะ จะพานักเรียนไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลัก โดยการตั้งคูณในแบบที่สองกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ตามคุณครูหนึ่งมาได้เลยค่ะ อย่าลืมหยิบแบบฝึกหัด แล้วก็เปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กันได้เลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
แบบฝึกหัด ห้าจุดหนึ่งศูนย์ การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลัก โดยการตั้งคูณในวงเล็บสอง ข้อหนึ่ง แสดงวิธีหาผลคูณ ข้อหนึ่ง สิบเก้าคูณสาม เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าแบบฝึกหัดที่ผ่านมาแล้วนะคะ เรานำจำนวนสองหลักมาเป็นตัวตั้งค่ะ คูณด้วยจำนวนหนึ่งหลักนะคะ ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะสิบเก้า เป็นตัวตั้งคูณด้วยสามนะคะ จากนั้นเราหาผลคูณโดยคูณในหลักหน่วยก่อน สามคูณเก้านะคะ นำสามไปคูณเก้า สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามแปดยี่สิบสี่ สามเก้ายี่สิบเจ็ด ได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะ เขียนเจ็ดในหลักหน่วยนะคะ แล้วก็ทดสองไปที่หลักสิบค่ะ จากนั้นทำการหาผลคูณในหลักสิบ สามคูณหนึ่งค่ะ สามคูณหนึ่งได้สาม สามบวกตัวทดสองเป็นเท่าไหร่คะ เป็นห้าค่ะ สิบเก้าคูณสามจึงได้คำตอบเท่ากับห้าสิบเจ็ด อย่าลืมเขียนเป็นเลขไทยด้วยค่ะ ข้อสอง สามสิบเจ็ดคูณสอง เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ สามสิบเจ็ดคูณสอง คูณในหลักหน่วยค่ะ สองคูณเจ็ด สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบ สองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่ ได้สิบสี่ค่ะ เขียนเลขสี่ในหลักหน่วย ทดหนึ่งไปหลักสิบค่ะ คูณในหลักสิบ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก ได้หกค่ะ บวกตัวทดหนึ่งเป็นเจ็ด ก็คือเจ็ดสิบสี่นะคะ สามสิบเจ็ดคูณสองจึงได้เท่ากับเจ็ดสิบสี่ ข้อสาม ห้าสิบสองคูณห้า เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ ห้าสิบสองคูณห้า หาผลคูณในหลักหน่วยก่อนค่ะ ห้าคูณสอง ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ได้สิบใช่ไหมคะ เขียนศูนย์ในหลักหน่วย ทดหนึ่งไปที่หลักสิบค่ะ หาผลคูณในหลักสิบ ห้าคูณห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งได้ยี่สิบหกค่ะ ได้ยี่สิบหก อ่า แต่จากแบบฝึกหัดนะคะ หก เขียนไว้ให้แล้ว เราจึงไปเขียนเลขสองให้ตรงหลักร้อยค่ะ จะได้คำตอบก็คือ สองร้อยหกสิบ ห้าสิบสองคูณห้า เท่ากับ สอง ร้อยหกสิบ ข้อสี่ เจ็ดคูณยี่สิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ ยี่สิบสองคูณเจ็ด หาผลคูณในหลักหน่วยก่อน ก็คือ เจ็ดคูณสอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เขียนเลขสี่ในหลักหน่วย ทดหนึ่งไปที่หลักสิบ หาผลคูณในหลักสิบค่ะ เจ็ดคูณสอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ได้สิบสี่ บวกตัวทดหนึ่งเป็นสิบห้า เขียนห้าให้ตรงหลักสิบค่ะ เลขหนึ่งมีไว้ให้แล้วนะคะ ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เจ็ดคูณยี่สิบสอง จึงได้คำตอบเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ข้อห้า สองคูณแปดสิบหก เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ นำจำนวนสองหลักเป็นตัวตั้งค่ะ แปดสิบหกคูณสอง คูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ สองคูณหก สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบ สองหกสิบสอง สองคูณหก ได้สิบสองค่ะ เขียนสองในหลักหน่วย แล้วก็ทดหนึ่งไปที่หลักสิบค่ะ หาผลคูณในหลักสิบ สองคูณแปด สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบ สองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิบหก ได้สิบหกค่ะ บวกกับตัวทดหนึ่งเป็นสิบเจ็ด เขียนเจ็ดในหลักสิบ เขียนหนึ่งในหลักร้อย สองคูณแปดสิบหก จึงได้คำตอบเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ข้อหก สี่สิบเก้าคูณหก เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ สี่สิบเก้าคูณหก หาผลคูณในหลักหน่วยค่ะ คือหกคูณเก้า หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ หกห้าสามสิบ หกหกสามสิบหก หกเจ็ดสี่สิบสอง หกแปดสี่สิบแปด หกเก้าห้าสิบสี่ ได้ห้าสิบสี่ใช่ไหมคะ เขียนสี่ในหลักหน่วย แล้วก็ทดห้าไปที่หลักสิบค่ะ คูณในหลักสิบ หกคูณสี่ หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ ได้ยี่สิบสี่ค่ะ บวกตัวทดอีกห้า ยี่สิบสี่นับไปอีกห้าค่ะ ยี่สิบสี่แล้ว ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ได้ยี่สิบเก้าใช่ไหมคะ เขียนเก้าในหลักสิบ เขียนสองในหลักร้อย ก็คือสองร้อยเก้าสิบสี่ค่ะ สี่สิบเก้าคูณหก จึงได้คำตอบเท่ากับสองร้อยเก้าสิบสี่ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ข้อสอง แสดงวิธีหาผลคูณ ข้อหนึ่ง ห้าคูณสิบหก เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ นำจำนวนสองหลักเขียนเป็นตัวตั้ง คูณด้วยจำนวนหนึ่งหลัก สิบหกคูณห้า ค่ะ หาผลคูณในหลักหน่วยก่อน ก็คือ ห้าคูณหก ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ได้ สามสิบ เขียนศูนย์ในหลักหน่วย ทดสามไปที่หลักสิบ หาผลคูณในหลักสิบค่ะ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสามเป็นเท่าไหร่คะ ห้าบวกสามเป็นแปดค่ะ ได้แปดสิบ ห้าคูณสิบหก จึงได้เท่ากับ แปดสิบ ข้อสอง ห้าสิบสามคูณสี่ เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ ห้าสิบสามคูณสี่ คูณในหลักหน่วยก่อนค่ะ ก็คือ สี่คูณสาม สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง ได้ สิบสอง ใส่สองในหลักหน่วยค่ะ เขียนสองในหลักหน่วย ทดหนึ่งไปที่หลักสิบ คูณในหลักสิบค่ะ สี่คูณห้า สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบ บวกตัวทดหนึ่งเป็น ยี่สิบเอ็ด เขียนหนึ่งในหลักสิบ เขียนสองในหลักร้อย ก็คือ สองร้อยสิบสอง ห้าสิบสามคูณสี่ จึงได้คำตอบเท่ากับ สองร้อยสิบสอง ข้อสาม เก้าสิบห้าคูณสอง เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ เก้าสิบห้าคูณสอง หาผลคูณในหลักหน่วยก่อน ก็คือ สองคูณห้า ค่ะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ เขียนศูนย์ในหลักหน่วย ทดหนึ่งไปที่หลักสิบค่ะ หาผลคูณในหลักสิบ สองคูณเก้า สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก สอง เก้า สิบแปด ได้ สิบแปด บวกตัวทดหนึ่งเป็น สิบเก้า เขียนเก้าในหลักสิบ เขียนหนึ่งในหลักร้อย ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เก้าสิบห้าคูณสอง จึงเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ข้อสี่ หกคูณสี่สิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ นำจำนวนสองหลักเขียนเป็นตัวตั้ง คูณด้วยจำนวนหนึ่งหลักค่ะ หาผลคูณในหลักหน่วยก่อน ก็คือ หกคูณสอง หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง เขียนสองในหลักหน่วย ทดหนึ่งไปหลักสิบ หาผลคูณในหลักสิบค่ะ หกคูณสี่ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวก หนึ่ง ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า เขียน ห้า ในหลักสิบ เขียน สอง ในหลักร้อย ก็คือ สองร้อยห้าสิบสอง หก คูณ สี่สิบสอง จึงได้คำตอบเท่ากับ สองร้อยห้าสิบสอง ข้อ ห้า เจ็ด คูณ ยี่สิบสาม เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ เขียนจำนวนสองหลักเป็นตัวตั้ง คูณด้วยจำนวนหนึ่งหลักค่ะ หาผลคูณในหลักหน่วยก่อนก็คือ เจ็ด คูณ สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ได้ ยี่สิบเอ็ด เขียน หนึ่ง ในหลักหน่วย ทด สอง ไปที่หลักสิบค่ะ หาผลคูณในหลักสิบ เจ็ด คูณ สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ได้ สิบสี่ บวกอีก สอง ค่ะ สิบสี่ แล้ว สิบห้า สิบหก ได้ สิบหก เขียน หก ในหลักสิบ เขียน หนึ่ง ในหลักร้อย ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เจ็ด คูณ ยี่สิบสาม จึงเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ หก แปด คูณ สามสิบเก้า เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ นำจำนวนสองหลักเขียนเป็นตัวตั้ง คูณด้วยจำนวนหนึ่งหลัก หาผลคูณในหลักหน่วยก่อนค่ะ แปด คูณ เก้า แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก แปด แปด หกสิบสี่ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง ได้ เจ็ดสิบสอง เขียน สอง ในหลักหน่วย ทด เจ็ด ไปที่หลักสิบ หาผลคูณในหลักสิบค่ะ แปด คูณ สาม แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวก เจ็ด ค่ะ เอา ยี่สิบสี่ ไว้ในใจบวกไปอีก เจ็ด ครั้ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ได้ สามสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ เขียน หนึ่ง ในหลักสิบค่ะ ให้ตรงหลักสิบ เขียน สาม ในหลักร้อย ก็คือ สามร้อยสิบสอง คำตอบของ แปด คูณ สามสิบเก้า เท่ากับ สามร้อยสิบสอง
สำหรับวันนี้นะคะ งานที่นักเรียนจะต้องส่งคุณครูนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองหน้าค่ะ ซึ่งไม่ยากเลยเพราะว่าคุณครูพาทำทั้งสองหน้าแล้วถูกไหมคะ แต่นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าในการที่นักเรียนคูณในหลักหน่วยแล้วนะคะ ถ้ามีตัวทดนักเรียนจะต้องเอาไปทดที่หลักสิบให้คุณครูเห็นด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนทำครบทั้งสองหน้าแล้วนะคะ นักเรียนก็ถ่ายรูปแบบฝึกหัดทั้งสองหน้าส่งลงที่ใต้โน้ตเหมือนเดิมเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย